สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องของทศนิยมนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ เราจะเคยเห็นจำนวนที่อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ อย่างเช่น น้ำหนักของสิ่งของเวลาเราไปชั่งเครื่องชั่งหน้าเซเว่นเห็นไหมลูก ก็จะมีน้ำหนักที่มีรูปอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ แล้วก็พวกความสูงนะคะ อุณหภูมิ ป้ายแสดงสินค้าต่างๆนะคะ ค่าน้ำมันตามปั๊มเห็นไหมคะลูก มันจะมีตัวเลขที่เป็นจำนวนเกี่ยวกับทศนิยมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนเรื่องทศนิยมกันนะคะ ทีนี้นักเรียนตอนประถมอาจจะทราบมาแล้วว่าเศษส่วนของเรานะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะคะ เช่น เศษ7ส่วน10นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ส่วน 10 คือทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเศษ7ส่วน10 ก็คือ 0.1 เอ้ย โทษค่ะ 0.7 นะคะ อ่านว่า 0.7 นะคะ เศษ 232 ส่วน 100 ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ส่วน 100 คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง เขียนได้เป็น 2.32 นะคะ อ่านว่า 2.32 นะคะ จำนวนเต็ม 3 เศษ 425 ส่วน 1,000 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็น 3 ตำแหน่งนะคะ ส่วน 1,000 เราจะเขียนทศนิยมเป็น 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจะเขียนได้เป็น 3.425 นะคะ อ่านว่า 3.425 นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ นอกจากจำนวนที่เป็นบวกแล้วนะคะ เราก็จะมีทศนิยมที่เป็นลบนะคะ ในชั้นนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนทศนิยมที่เป็นลบบ้างนะคะ เช่น ลบเศษ9ส่วน10 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ ส่วน 10 เหมือนเดิมค่ะ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น ได้เป็น 0.9 นะคะ ลบ 0.9 นะคะ อ่านว่า ลบ 0.9 ไปนะคะ ลบ 391 ส่วน 100 นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็ได้เป็น 2 ตำแหน่งนะคะ ส่วน 100 2 ตำแหน่งก็คือลบ 3.91 นะคะ อ่านว่าลบ 3.91 ลบ 2 เศษ 437 ส่วน 1,000 นะคะ ก็จะเขียนในรูปทศนิยมได้เป็น 3 ตำแหน่งนะคะ ได้เป็นลบ 2.437 นะคะ อ่านว่าลบ 2.437 นะคะ ทีนี้ในเรื่องของจำนวนเต็มเราก็จะมีการเรียนเรื่องเส้นจำนวนใช่ไหมคะ ทศนิยมก็มีเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ถ้าจาก0ไปทางขวานะคะ จะเป็นทศนิยมที่เป็นบวกนะคะเริ่มจาก0ไปทางขวานะคะก็จะมีทศนิยมที่เป็นบวกจาก0ไปทางซ้ายก็จะเป็นทศนิยมที่เป็นอะไรคะเป็นลบนะคะจะอยู่ทางซ้ายของ0เพราะฉะนั้นเราจะยึด0เป็นหลักเนาะทางขวา เป็นอะไรคะเป็นบวกทางซ้ายเป็นลบนะคะ ต่อไปค่ะพูดถึงเรื่องของจำนวนตรงข้ามนะคะก็จะคล้ายกับ จำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนตรงข้ามของ จำนวนเต็มก็คือระยะนะคะจากห่างจากศูนย์เป็นระยะทางที่เท่ากันแต่อยู่ตรงข้ามนะคะอยู่ตรงข้ามกันนะคะเช่นนะคะลบ 1.5 ก็จะเป็นจำนวนที่ตรงข้ามกับ 1.5 เพราะระยะห่างจาก0ไปถึงลบ 1.5 มีระยะทางเท่ากับ0ถึง 1.5 ค่ะ และเวลาเขียนนะคะ ทศนิยมที่เป็นจำนวนตรงข้ามนะคะก็จะใส่ด้วยสัญลักษณ์ เช่นจำนวนตรงข้ามของ a เราจะใส่ด้วยสัญลักษณ์ลบ a นะคะก็คือใส่ลบเข้าไปเนาะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ จำนวนตรงข้ามของลบ5ลบ 1.5 นะคะเราก็จะเขียนแทนด้วยลบ นะคะลบของลบ 1.5 เพราะฉะนั้นลบซ้อนลบนะคะก็คือบวกเนาะเพราะฉะนั้นจำนวนตรงข้ามของลบ 1.5 ก็คือ 1.5 จำนวนตรงข้ามของ 1.5 เท่ากับลบ 1.5 นะคะเห็นไหมคะว่าเราเติมลบไปได้เลยเนาะจำนวนตรงข้ามของลบ 2.5 ก็คือลบของลบ 2.5 ก็มีค่าเท่ากับ 2.5 นะคะจำนวนตรงข้ามของ 2.5 ล่ะ ก็จะใส่ลบไปได้เลยนะคะก็คือเขียนแทนด้วยลบ 2.5 นะคะ อันนี้ ตกเครื่องหมายลบนะคะขออนุญาตเขียนเพิ่มให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น จำนวนตรงข้ามของ 2.5 ก็คือลบ 2.5 ค่ะ มาดูค่าสมบูรณ์กันนะคะค่าสมบูรณ์ก็คือระยะห่างระหว่างจำนวน เต็มนั้นนะคะกับศูนย์บนเส้นจำนวน สัญลักษณ์เหมือนตอนที่เราเรียนเรื่องของจำนวนเต็มเลยนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะขีดขีดนะคะนั่นคือสัญลักษณ์ของค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์คือระยะนะคะระยะห่างระหว่างตัวเลขนั้นถึงศูนย์เพราะฉะนั้นระยะจะต้องเป็นบวกเสมอ นะคะระยะทางจะต้องเป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของ 1.25 เขียนแทนด้วยค่าสมบูรณ์ของ 1.25 นะคะมีค่าเท่ากับ 1.25 นะคะ หนูก็ดูจาก 0 ไปถึง 1.25 นะคะระยะทางมันก็คือ 1.25 นั่นเอง ค่าสมบูรณ์ของลบ 1.25 นะคะก็เขียนแทนด้วยค่าสมบูรณ์ของลบ 1.25 มีค่าเท่ากับ 1.25 นะคะก็คือ 0 ไปถึงลบ 1.25 มีระยะ เป็น 1.25 ค่ะ ต่อไปไปดูเรื่องของค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ ค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 69 ค่ะ ในหน้า 69 นะคะจะมีตารางนะคะแสดงค่าประจำหลักของจำนวนเต็มกับทศนิยมนะคะนักเรียนในกรอบแรกนะคะเป็นค่าประจำหลักของจำนวนเต็มนะคะ อันนี้เราเรียนตั้งแต่ประถมแล้วเนาะ ประจำหลักหน่วยนะคะค่าประจำหลักหน่วยก็คือ1ค่าประจำหลัก10ก็คือ10ค่าประจำหลักร้อยก็คือ100ค่าประจำหลักพันคือ 1,000 ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ ทางด้านขวามือเป็นค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ หลังจากจุดนะคะตรงนี้คือ แบ่งระหว่างจำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้าของจุด กับทศนิยมก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดนั่นเองตัวเลขแรกค่ะเราจะเรียกมันว่าทศนิยมตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่1นะคะ มันคือทศนิยมหลักส่วน10ซึ่งค่าประจำหลักของมันก็คือเศษ1ส่วน10ตัวที่2ค่ะ ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่2นะคะหลังจากจุดตำแหน่งที่2นะคะเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่2เราจะเรียกมันว่าหลักส่วนร้อยนะคะหลักนี้เรียกว่าหลักส่วนร้อยก็คือค่าประจำหลักของมันก็คือเศษ1ส่วน100ต่อไปนะคะหลังจุดตัวที่3เรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่3ตัวนี้เรียกว่าหลักส่วนพันนะคะก็คือค่าประจำหลักของมันเศษ1ส่วน 1,000 ตำแหน่งที่4นะคะหลักส่วนหมื่นค่าประจำหลักเศษ1ส่วน 10,000 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะตำแหน่งที่5ก็หลักส่วนแสนลำดับตำแหน่งที่6ก็หลักส่วนล้านไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากค่าประจำหลักที่เป็นเศษ1ส่วน10แล้วนะคะ ในรูปของทศนิยมมันค่าประจำหลักของมันก็คือ 0.1 นะคะก็คือตำแหน่งที่1เนาะ 0.1 นะคะต่อไปนะคะหลักส่วนร้อยนะคะค่าประจำหลักของเราก็คือเศษ1ส่วน100ใช่ไหมลูกในรูปของทศนิยมนะคะมันก็คือ 0.01 นะคะเห็นไหมลูกมันจะอยู่ในตำแหน่งที่2นะคะค่าประจำหลักของมันนะคะต่อไปนะคะหลักส่วนพันนะคะค่าประจำหลักของมันก็คือเศษ1ส่วน 1,000 นะคะถ้าอยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ 0.001 หลักพันหลักส่วนพันมันอยู่ในตำแหน่งที่3เพราะฉะนั้นมันก็คือ 0.0011 จะอยู่ในตำแหน่งที่3อันนี้หลักการจำไปนะคะ ต่อไปนะคะหลักส่วนหมื่นค่าประจำหลักก็คือเศษ1ส่วน 10,000 ใช่ไหมคะในรูปของทศนิยมก็คือ 0.0001 หลักส่วนหมื่นคือทศนิยมตำแหน่งที่4 1 ก็อยู่ในตำแหน่งที่4นะคะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักส่วนแสนหลักส่วนล้านนะคะ นักเรียนก็ไล่เริ่มจาก ส่วน10นะคะส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่นส่วนแสนส่วนล้านไปเรื่อยๆนะคะ ค่าประจำหลักของทศนิยมตรงนี้คุณครูแบ่งนะคะระหว่างจำนวนเต็ม ตรงนี้คือจุดเนาะหลังจำนวนเต็มเรียกว่าทศนิยมนะคะตัวอย่างเช่น 275.75 ให้อยู่ในรูปการกระจายให้เราเขียน 275.75 นะคะให้อยู่ในรูปของการกระจาย การกระจายนะคะก็อยู่ในรูปของเลขโดด คูณกับค่าประจำหลัก เพราะฉะนั้นรูปแบบการกระจายนะคะก็คือ เลขโดด คูณอยู่กับ ค่า ประจำหลัก หนูมีเลขโดดกี่ตัว ก็เอามาบวกกันหมดเลยนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเลขโดดคูณค่าประจำหลัก มีกี่ตัวเขียนให้ครบนะคะครูใส่จุดจุด3จุดหมายถึงไปเรื่อยๆนะถ้ามันมีกี่ตัวก็ใส่เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะดูตัวอย่างที่1นะคะดูตัวอย่างนี้นะ2 2อยู่หลักอะไรเราอ่านมันว่า200แสดงว่า2อยู่หลักร้อยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนได้เป็น2คือเลขโดดคูณอยู่กับค่าประจำหลักประจำหลักร้อยก็คือ100ก็คือได้2คูณ100ต่อไปนะคะ7 7อยู่หลักอะไรคะ70เนาะก็อยู่หลัก10นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นเลขโดดก็คือ7คูณอยู่กับค่าประจำหลักก็คือ10ได้เป็น7คูณ10บวกต่อนะคะบวกด้วย5 5อยู่หลักอะไรคะหลักหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น5คูณ1ต่อไปนะคะในกรอบนี้ก็คือหลังจุดทศนิยมนะคะหลังจุดทศนิยมตัวที่1หรือทศนิยมตำแหน่งที่1คือหลักอะไรคะหลักส่วน10เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นค่าประจำหลัก คือเศษ1ส่วน10คูณกับเลขโดดก็คือ7นะคะได้เป็น7คูณกับเศษ1ส่วน10ต่อไปนะคะหลังทศนิยมตำแหน่งที่2เลข5นะคะตำแหน่งที่2คือหลักส่วนร้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น5คูณกับเศษ1ส่วน100เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เป็นการเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ 2,005.0709 เขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายนะคะ 2,005 มาดูของจำนวนเต็มก่อนนะจำนวนเต็มคือ 2,500 นะคะ เลข2 2,000 ก็คือ2อยู่หลักพัน ดังนั้นเราก็จะได้เลขโดดคูณกับค่าประจำหลักก็คือ 1,000 2 คูณ 1,000 บวกด้วย นักเรียนจะเห็นว่าหลักร้อยเป็นเลข0 0เนี่ยคูณอะไรก็ได้0เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเขียน ก็ได้นะคะ ตัวที่2หลัก10หลัก10ก็เป็นเลข0ค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้น ไม่เขียนก็ได้นะคะเพราะ0คูณอะไรก็ได้0ดังนั้นเราจะมาบวกตัวที่นี่เลยค่ะตัวที่4เลยนะคะคือหลักหน่วย5คือหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเอา5คูณค่าประจำหลักก็คือ1เราจะได้เป็น5คูณ1ต่อไปนะคะหลักส่วน10มีไหมคะ หลังทศนิยมตัวที่1คือหลักส่วน10ไม่มีค่ะเป็นเลข0เราก็ไม่ต้องเขียน ต่อไปนะคะไปดูตำแหน่งที่2เลย หลังจุดตำแหน่งที่2คือ7เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่2คือหลักอะไรคะ หลักส่วนร้อยเราก็จะได้เป็น7คูณด้วยเศษ1ส่วน100ต่อไปนะคะ0อยู่หลักส่วนพัน0อยู่หลักส่วนพันเพราะฉะนั้นไม่เขียนนะคะต่อไป9 9อยู่หลักอะไรคะ ส่วนหมื่น ถูกไหมหนูไล่มาเลยนะคะหลักส่วน10หลักส่วนร้อยหลักส่วนพันหลักส่วนหมื่นเพราะฉะนั้นค่าประจำหลักส่วนหมื่นก็คือเศษ1ส่วน10,000เราก็จะได้เป็น9คูณกับเศษ1ส่วน10,000นะคะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะครบทุกตัวนะคะ ทีนี้ ไปดูข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปคุณครูให้ในรูปของการกระจายมาให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม เพราะฉะนั้นเราเริ่มดูเลยค่ะเลขโดดตัวแรกคือเลข3 3อยู่หลักอะไรคะหลักร้อย ดูนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลข3ที่อยู่หลักร้อยแล้ว ต่อไปหลัก10เลขอะไรคะ เลข5คูณ10ก็คือหลัก10แสดงว่าเลขโดดในหลัก10คือเลข5ต่อไปหลักหน่วย หลักหน่วยมีไหมคะ มีอะไรคูณ1ไหมคะไม่มีแสดงว่าหลักหน่วยไม่มีใส่0ต่อไปนะคะ เรามาดูข้างหลังทศนิยมและในส่วนที่เป็นทศนิยมเราก็ใส่จุดไปก่อนเลยนะคะแล้วเรามาดูตัวแรก5คูณกับเศษ1ส่วน10แสดงว่าเศษ1ส่วน10ก็คือหลักส่วน10ถูกไหมคะหลักส่วน10คือทศนิยมตำแหน่งที่1เพราะฉะนั้นเลขโดดของมันก็คือเลข5ต่อไปส่วนอะไรคะ ส่วนร้อย ส่วนร้อยค่ะเศษ1ส่วน100คูณกับ7แสดงว่าตำแหน่งที่2ส่วนร้อยคือตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2ก็คือเลข7เรียบร้อยแล้วค่ะครบทุกตัวนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะคุณครูให้การกระจายมาให้เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะมาดูตัวแรกก่อน7คูณ 1,000 1,000 คือหลักพันค่ะแสดงว่า7อยู่ในหลักพัน ต่อไปหลักร้อยนะคะหลักร้อยคือเลขอะไรคะเลข2ต่อไปหลัก10หลัก10ก็คือเลข6หลักหน่วยมีไหมคะคูณ1ไม่มีค่ะใส่0หลักหน่วยจบเสร็จให้ใส่ทศนิยมไปเลย ต่อไปนะคะส่วน10มีไหมคะ หลักส่วน 10 ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ไม่มีค่ะ ใส่ 0 ส่วนร้อยมีไหมคะมีค่ะ ส่วนร้อยคือเลข 2 ต่อไปส่วนพันมีไหมคะมีค่ะ ส่วนพันก็คือเลข 3 นะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น 7,260.023 เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ